สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว เจอกับเล็กอีกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูท่าสาหร่ายกัน ไปดูท่าสาหร่ายว่าเขาประมูลเขาตักกันยังไง เขาทำยังไงที่ท่าสาหร่ายกัน จากเมื่อเช้าที่ไปตัดสาหร่ายกัน เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เราไม่ได้ไป เราตื่นไม่ทันเขา เพราะว่าอากาศมันเย็นมากเราก็เลยไม่ได้ไป นี่ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ตัดสาหร่ายมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าท่ากัน เข้าท่ามาเป็นเรือลำที่8นะคะ ตอนนี้เรือแต่ละลำก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตัดสาหร่ายเสร็จแล้ว ช่วงตัดสาหร่ายนี้ก็จะประมาณเวลาประมาณตีสี่ตีห้านะคะ แต่ละเจ้าไปตัดเสร็จก็ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยเข้ามาเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ท่าสาหร่ายบรรยากาศที่ท่าสาหร่าย ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่9โมงกว่าๆ9โมงกว่าๆนะคะ ที่เมืองไทยเราก็จะประมาณเฮ้ยโมงกว่าๆเนาะมันจะห่างกันแค่2ชั่วโมงเนาะเนี่ยดูบรรยากาศอากาศดีมากๆ ไม่อยากจะบอกว่าอากาศดีมากๆนะคะตอนนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เรือลำนั้นคือตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทยอยกันเข้ามานะคะ ส่วนเรือลำนี้ก็ตักเสร็จแล้ว เรือที่ขวางๆที่เรามองเห็นอยู่คือเสร็จแล้วอันนี้สาหร่ายเขาไม่เยอะนะคะ เนี่ย2ลำที่กำลังตามมานั่นก็คือตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังทยอยเข้าท่ากันดูบรรยากาศดีมากๆนะคะ ก็ยังมีความตื่นเต้นความแบบอากาศสดชื่นเนาะมันยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่านานๆทีเราก็จะมาเราจะมาแค่เสาร์อาทิตย์ แต่เสาร์อาทิตย์ไหนเรามาเราก็บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอช่วงที่ตัดสลายกัน เราก็จะอยู่ที่กลางทะเลอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าท่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน แต่ก่อนที่จะไปกินข้าวเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ เรือแต่ละลำแต่ละลำที่ตัดสลายเสร็จนะคะ แต่ละลำก็จะมีคนงานประมาณ 3-4 คนประมาณนี้ เนี่ยเทียบท่าเข้าไปนะคะโหบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่อากาศก็ยังเย็นยังหนาวๆอยู่นะคะ ตอนนี้อากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาว แต่น่าจะหมดหิมะแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะหมดหิมะแล้วเรือกำลังจะเข้าท่ากัน เข้าท่าเตรียมที่จะประมูลนะคะ เตรียมที่จะประมูลเดี๋ยวก็จะมีโรงงานมา เนี่ย มาดูตอนเขาตักสาหร่ายใส่ถุงกัน เขาจะตักไว้ประมาณ10ถุงแล้วก็จะมีเครนมายกนะคะ นี่คือตอนโกยนะนี่เห็นไหมดูกันอากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย นี่แหละตอนช่วงที่งานหนักก็เป็นอย่างนี้ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศท่าเรือเรือแต่ละลำก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ11ลำ11ลำนะคะ แต่ทยอยมาเรื่อยๆไปเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวกัน เนี่ย เรามากินข้าวกัน นี่คืออาหารเกาหลี อาหารเกาหลีจานเล็กๆน้อยๆนะคะ กินเสร็จเดี๋ยวเราค่อยจะไปต่อ งั้นไว้เจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย กินข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย